ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ดีเจเอกกี้โพสต์ตัดพ้อชีวิตหลังเข้ารักษาตัวผ่าตัดนิ่วในไต ก่อนหน้านี้ทำเอาโซเชียลแห่เป็นห่วงเมื่อดีเจเอกกี้นั้น แอดมิดเข้าโรงพยาบาลด่วนหลังตรวจพบนิ่วในไต โดยดีเจเอกกี้ได้โพสต์ข้อความระบุยังไหวครับ จะบอกว่าดื่มน้ำน้อยนิ่วเลยมา นิ่วในไตรักษาได้ ด้วยการใช้ยาขับนิ่วหรือส่องกล้องนะครับ #อาการขาดน้ำ ครั้งแรกในชีวิตที่ต้องซีทีสแกน ฉีดสี ฉีดยาแก้ปวด ฉีดยาแก้แพ้และผ่าตัดส่องกล้อง ผ่าตัดเอานิ่วออก ถอดสายฉีด ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยปลอดภัย พักฟื้นดื่มน้ำเยอะๆ ขอบคุณทุกคนนะครับ ซึ่งล่าสุดนั้นดีเจเอกกี้ก็ได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวตัดพ้อชีวิต หลังเข้ารักษาตัวผ่าตัดนิ่วในไตโดยได้โพสต์ระบุข้อความ เส้นทางชีวิตสั้นยาวไม่มีใครรู้ไม่มีอะไรแน่นอน ตราบใดที่ยังมีลมหายใจจงใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท อย่าหลงระเริง กับแสงสีเสียงมายามีสติ รู้ดีรู้ชั่วใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าและมีคุณภาพ เพราะยุคใหม่มีสิ่งล่อตาล่อใจมากมาย ครอบครัวเพื่อนสังคมรอบตัวมีส่วนที่จะนำพาเราไปในทางใด หนักแน่นนะและมองให้เห็นตัวเอง รู้ดีรู้ชั่วสำคัญที่สุด เวรกรรมมีจริงนะครับ นั่นเองล่ะค่ะ